มา ก็เออไปเดี๋ยวก็รู้เอง อ่าไปไปไป มามาขึ้นรถมา
ครับตอนนี้ทีมงานของพวกเราทุกคนนะครับมาถึงแล้วนะครับสุสานแสลงของจริงครับซึ่งบรรยากาศตอนนี้เรายืนอยู่นะครับหน้าครับ สุสานศพไร้ญาตินะครับมันเต็มไปด้วยความรู้สึกต่างๆมากมายครับ ก็ยืนอยู่ในสถานที่ครับที่เขามีความ บอกกันว่าตรงนี้คือที่นำกระดูกนะมาฝังเอาไว้นะครับเป็นบริเวณป่านะที่อยู่ตรงข้ามกับสุสานนะศพไร้ญาตินะฮะแล้ววันนี้ครับเราก็จะมาทำการจับฉลากภารกิจครับซึ่งภารกิจของเรา ในวันนี้ มาเริ่มดูครับที่ภารกิจที่หนึ่งนะฮะ มาดูกันว่าใครจะโดนภารกิจแรกครับ เซลฟี่พาสยิวนะฮะวิธีการเล่นก็คือเราจะให้ถือกล้องตัวนี้ครับเดินเข้าไปตรงกลางของสุสานศพไร้ญาติแล้วไปเซลฟี่กับไม่สูบไม่ดื่มครับ <laughs> ให้เราเอาภาพออกมาให้เราดูกันตอนนี้ครับเรามาจับแล้วว่าใครคนแรกครับ
ป้า
ป้าป้าเอกป้าเอกนะฮะ
นะครับ อันนี้ต้องยัง
เซลฟี่พาสยิวครับ คือ
โอ้โห
ป้าเอก
เคยเลย
กระจอกกระจอกกระจอกและภารกิจที่หนึ่งครับ เซลฟี่พาสยิวครับพี่เอกโดนนะฮะวิธีการคือเดี๋ยวเราจะให้ป้ายสติกเกอร์ไม่สูบไม่ดื่มครับให้พี่เอกไปยืนนะฮะถ่ายอะ สกะ ต้นนู้นต้นไม้ต้นนู้นเลยครับนู้น
รวม อาจจะเป็นหลุมของเด็กๆที่ อาจจะเกิดเอ่อการแท้งหรืออะไรมาแล้วมาจากโรงพยาบาลที่โอ้โห
ล็อกล็อกถ่ายอย่างนี้ ถ่ายอย่างนี้
ผมไม่ใช่ทางเดินมันเป็นทางรถ
ที่เห็นเป็น ปูนขาวๆนี่ที่โบก เป็นศพจริงนะครับเป็นศพจริงทั้งหมดนะฮะ เป็นศพที่ไร้ญาตินะ มีเขียนเล็กรวมด้วย แสดงว่า หลุมนี้ อาจจะเป็น เด็ก นะฮะเพราะว่าเขียนว่า เล็กรวม
โดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเล ลมพัดลมเพลอยมาไกล เป็นแค่คนไม้ไม่มีทิศทาง
โอเคครับ ถึงแล้วครับ โอเค นี่ที่เห็นนี่ เป็น สุสานนะครับข้างในมีศพอยู่จริงนะครับมีหมายเลขเขียนบอกชัดเจนว่า หมายเลขนี้คือใครคือใครนะฮะแล้วเดี๋ยว ผมขอทำภารกิจก่อนครับมดเยอะด้วยโอเคครับ ก็เซลฟี่เสร็จแล้วนะครับเราก็ เดินกลับกันนะครับ
โอเคเป็นไงบ้างป้า
รู้สึกยินดี
<laughs> เรามาดูภารกิจที่สองครับดื่มโค้กฮะถ้าเราเราจะดื่มนมดื่มเอานมมาเอาโค้กแล้วกัน ดื่มโค้กกันเถอะครับใครจะโดนครับ เอายะ เอาความรู้สึกครับรู้สึกยังไงบ้างมีหวั่นไหมในใจ
นิดหน่อย
ผมแม่งโคตรหวั่นเลย กลัวว่าจะโดนอะไร <laughs> ของผมนี่เอาตรงนี้เลยได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
แล้วของผมอ่ะ
เริ่ม
สวัสดีครับชื่อซันนี่นะ จะทำภารกิจแล้วนะ ไปละ
อ่ะถือกล้องมาเลยฮะ รู้สึกด้วย
ตายแล้ว ตัวภารกิจที่สอง ไม่แจ่มเลย แต่ก็ยังโอเค แหมมาตอนกลางวัน ถ้าเกิดมาตอนกลางคืนผมวิ่งแล้วเนี่ย เออคืนผมวิ่งแล้วเนี่ย ไม่ค่อยชินทางเท่าไหร่เลยฮะ จะเหยียบศพเนี่ย จะเหยียบจริงจ้า ที่คนเรานะ มันก็ต้องมีสิ่ง บ้าง นะโอเค ไม่แจ่มเลย ดื่มลมเลยเนี่ย แอบแปลนิดนึงเพื่อความ สมจริงในทำภารกิจนะครับ เครียดไม่ซีเรียส เป็นอะไรที่แบบ ก็แจ่มนะ ได้มาทำแบบนี้ก็โอเคฮะ ถือว่า สวยมาก
พวกเรากำลังตกอยู่ในที่นั่งลำบาก ถ้าขืนลุยเข้าไปเสร็จมันแน่
หลังจากภารกิจที่สองเรียบร้อยแล้วครับมาถึงภารกิจที่สามครับปฏิญาณตนพาสยิวครับเราจะให้นะหนึ่งคนที่โดนนะนอนในช่องนี้แล้วปฏิญาณตนว่าจะต้อง
เอาเป็นว่า
เลิกเหล้าเลิกบุหรี่หรือยังไงก็แล้วแต่เขาจะพูดแล้วกันนะครับคนต่อไปใครจะโดนมาลุ้นกันเลยครับ กูกลัว ใครจะโดนครับ
นอนในหลุมนี่หนักเลยนะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
สุดยอด
ว่าอะไรนะ
นอนครับ เขาบอกว่าการนอนเป็นการพักผ่อนที่ดีที่สุดเลยครับ
อืมนอน
ครับ
ตอนนี้ถึงคิวผมแล้วครับ บอกจากใจเลยว่า ไม่เคยคิดว่าจะต้องมา อะไรแบบนี้ มัน เสียวครับบอกเลยครับว่า ถ้าไม่มาเองคุณไม่รู้สึกหรอกครับว่า จะรู้สึกยังไงครับ ตอนนี้ ผมได้ที่ของผมแล้วครับผมเลือกแล้วครับ บอกได้คำเดียวครับมันเสียงในท้องนะครับขออนุญาตโอ้ย กลัวครับบอกเลยครับมันคนไม่มาเองไม่โดนไม่รู้หรอกครับมันมันรู้สึกยังไงขออนุญาตนะผมไม่ได้ลบหลู่นะครับโอ้ย โอ้ยลงมาแล้วครับ มันร้อนอ่ะบอกไม่ถูกอ่ะลมแปรปรวน แล้วนะครับโอ้ โอ้ มันเสียวดีจริงๆเลยครับ โอ้ มันอึดอัดมาก ผมนายอรุณเกิดมงคลครับ วันนี้ผมมาตรงนี้ครับเพื่อมาทำอะไรบางอย่างเพื่อวัดใจของตัวผมเอง ผมขอปฏิญาณต่อหน้าดวงวิญญาณทั้งหลายนะครับที่วันนี้มารับรู้ในการทำความดีของผม ผมขอปฏิญาณตนว่าผมจะเป็นแกนนำเพื่อพาเยาวชนงดเหล้างดบุหรี่ ให้ได้มากที่สุดในจังหวัดจันทบุรีและประเทศไทยของเรา วันนี้ผมมาปฏิญาณตรงนี้ด้วยความตั้งใจจริงครับผมบอกเลยครับตอนนี้ผมกลัวมาก มันอึดอัดมันบอกไม่ถูกมันอืมมันมันเต็มไปด้วยความรู้สึกโอ้ย ผมขอปฏิญาณตนเลยครับว่าวันนี้ผมจะตั้งใจทำความดีให้คุ้มกับบรรยากาศตอนนี้ครับ มันจุกไปหมดแล้ว น่ากลัวมากเลยครับ คนไม่มาไม่รู้หรอกครับมัน อยู่ในหลุมศพของจริงด้วยครับตอนนี้ โอ้ย โหมองไปก็ เดียวดายครับตอนนี้ครับ โอ้
อย่าอย่าตบผม ทำไม ตบผมไม่ได้หรอกสามคนมันไม่ยอมหรอก
สมาธิพาเพลินครับจะต้องพาตัวเองไปนั่งอยู่ตรงใจกลางของสุสานนะครับแล้วนั่งสมาธิให้ได้ห้านาที พวกเราจะอยู่ข้างนอกครับแล้วก็มีกล้องตั้งไว้เดี๋ยวมารู้กันว่าใครและคนสุดท้ายที่โดนก็คือ ข้าวเนี่ย
ยิ่งไว
ลืมตามองค่อยๆรู้สึกยังไงบ้างครับ
จะหลับ
เฉย
เฉยๆไม่กลัว
เฉย
เฉยๆเนาะ อ่ะทีนี้ก่อนก่อนขึ้นจากหลุม มีคนหนึ่งมาด้วยกันไม่ทำไม่ได้
ครับ
ให้เลือกระหว่างหนึ่งให้มันไปเซลฟี่ตรงที่พี่เอกไปกับสอง นอนในหลุม
เอาอะไรเดียว ให้ให้นอนในหลุมแล้วกัน
นอนในหลุม
น่ะ
เหรอเอาหลุมนี้เลยเนาะ
อ่า หลุมนี้เลย
อ่ะโอเคครับ
หลุมนี้เขาจะโดนหรือเปล่า
นี่ให้
ให้
ให้นกเลือกเดิน
ให้ให้ให้น้องเรื่องใหม่ให้น้องเรื่องใหม่
ให้นกนกให้นกเลือกช้อปปิ้งหลุมได้อย่างตามสบายนะครับ นกจะเลือกหลุมไหนก็ได้เออ
ถ้างั้นให้นกนอนในหลุมแล้วเซลฟี่ไปด้วยโอเค
โอเค
งะ ช้อปปิ้ง อ้าวเลือกเลยครับจะเอาอันไหน ไม่รอด
นิสัยผู้หญิงนี่เลือกไม่ได้สักทีเลยอ่ะ แหม
It's like
ขี้อ่อนละ
you hear me coming through your speakers. You see me mashing up your airwaves. I know you can't get enough of my sound. It's like gold dust. You hear me coming through your speakers. You see me blocking up your airwaves. I know you can't get enough of my sound. There's no place to hide, so stop the fight. I'm gonna get it. All this running from me, baby, you're gonna regret it. I can understand why you can't free yourself and let it go.
จริงไหม